สำนักงานศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์จัดตั้งโดยคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่11ทับ2,559และ19ทับ2,560เพื่อปฏิบัติภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับการบริหารและจัดการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนดส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาในทุกระดับทุกประเภท และทุกสังกัดโดยมีพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน11อำเภอได้แก่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักอำเภอหล่มเก่าอำเภอชนแดนอำเภอหนองไผ่อำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอสีเทพอำเภอวังโป่งอำเภอน้ำหนาว และอำเภอเขาค้อสำนักงานศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งอยู่เลขที่3 3 1ทับ 2, ถนนรัฐวัฒนาตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีดรทันสายสุจริตดำรงตำแหน่งศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์และนางมณีรัตน์เทียมครูดำรงตำแหน่งรองศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์ กลุ่มงานภายในประกอบด้วย7กลุ่มงานและ1หน่วยดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มนโยบายและแผน 4. กลุ่มพัฒนาการศึกษา 5. กลุ่มนิเทศติดต,ตามและประเมินผล 6. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน 7. กลุ่มเลือกเสือยุวกาชาติและกิจการนักเรียนและหน่วยตรวจสอบภายในการบริหารงานของสำนักงานศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานในรูปแบบคณะกรรมการซึ่งเรียกว่าคณะกรรมการศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์หรือกศจอโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานคณะกรรมการ และมีคณะอน,น teachers, ุกรรมการศึกษาที่การจังหวัด3คณะได้แก่ 1. คณะอนุกรรมการศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์ด้านบริหารงานบุคคล 2. คณะอนุกรรมการการศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์ด้านการพัฒนาการศึกษา 3. คณะอนุกรรมการศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์ด้านบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ สำนักงานศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์มีหน้าที่ในการประสานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาของส่วนราชการหรือหน่วยงานสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการประสานงานการศึกษา,าศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและการกีฬาสำนักงานศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์ ขับเคลื่อนงานด้านการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์สำนักงานศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหน่วยงานบริการบริหารประสานสนับสนุนและบูรณาการการจัดการศึกษาสู่มาตรฐานอย่างกัรยาณมิตรหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยหน่วยงานในกํากับกระทรวงศึกษาธิการจำนวนสแห่ง ประกอบไปด้วยสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์หรือสกอสอเพชรบูรณ์และสำนักงานครูรุปสภาจังหวัดเพชรบูรณ์ 1. สังกัดสำนักงานประหลัดกระทรวงศึกษาธิการมีสองหน่วยงานได้แก่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีโรงเรียนเอกชนในกำกับ จำนวน55โรงเรียนและสันักงานการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเพชรบูรณ์ 2. สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมี4หน่วยงานได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1เขต2และเขต3 สำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์และสังกัดสำนักง,งานการศึกษาพิเศษได้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์57จังหวัดเพชรบูรณ์โรงเรียนโสดศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดสำนักง,งานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามีสถานศึกษา13แห่ง เป็นสถานศึกษาของภาครัฐ5แห่งได้แก่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์วิทยาลัยสารพัดช,ช่างเพชรบูรณ์วิทยาลัยกเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์วิทยาลัยการอาชีพชนแดนวิทยาลัยการอาชีพวิเชียนบุรีและสถานอาชีวศึกษาเอกชน8แห่ง หน่วยงานและสถานศึกษานอกกระทรวงศึกษาธิการในจังหวัดเพชรบูรณ์มี3กระทรวงและสส่วนราชการประกอบด้วยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมประกอบด้วยสถาบันการศึกษาของรัฐ3ามแห่งและเอกชนหนึ่งแห่งได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองและมหาวิทยาลัยเฉลิมการนาเพชรบูรณ์กระทรวงมหาดไทย8หน่วยงาน14สถานศึกษา270ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีสถานศึกษาจำนวนหนึ่งแห่งได้แก่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเพชรบูรณ์สำนักงานพระพุทธศาสตร์แห่งชาติโดยมีสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์มีสถานศึกษาคือโรงเรียนพระปริยัตธรรมแผนสามัญสี่แห่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีสถานศึกษาจำนวนหนึ่งแห่งคือโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนบ้านปุ่งตะแบกอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักการศึกษาที่การจังหวัดเพชรบูรณ์ได้สานพลังการศึกษาร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาสถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษากิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบด้วยรูปแบบบูรณาการการจัดการศึกษาร่วมกันในจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้การศึกษาของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเอกภาพให้ผู้เรียนในจังหวัดมีคุณลักษณะของพ่อขุนผ่าเมืองเสียสละกล้าหาญชาญฉลาด ให้พร้อมด้วยทักษะวิชาการและทักษะทางสังคมสร้างโอกาสการเรียนรู้เพื่อเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพในอนาคตและก้าวเข้าสู่ยุคไทยแลนด์4.0ไปพร้อมกันอย่างมีความสุขด้วยปณิธานของกระทรวงศึกษาธิการที่จะไม่ทิ้งเยาวชนไทยไว้เบื้องหลังแม้แตกคนเดียว